มานะเจื้อน ผมก็เห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เข้าจุยได้มากที่สุด ตั้งแต่ผลทันในคอรสอนแชวฮอนมา ใช่ครับ ไอ้คอรสอนน่ะ มันซ่อนอยู่ในภาษามันก็คือตรงนี้แหละ ถ้าเป็นวิทเยโน ถ้าวิทเยก็สสารพลังงาน ถ้าเป็น ระดับเจ้าชุยก็รุ่นกันนาน เห็นไหม เห็นนะ ผลลัพธ์แจ่วฮ้อนน่ะออกมามันไม่มีตัวตนจับต้องไม่ได้อยู่ในตัวเราเห็นไหม ไอตัวเราเนี่ย ก็คือรูป เนี่ย รูปหรือภาษาเนี่ย ภาษามันซ่อนความหมาย ไอความลึกซึ้งของภาษาเนี่ยมันนับที่ความหมาย ทีนี้ความหมายพอมันติดติดขัดขัดมันแข็งก็ใช้ดนตรีเมโลดี้ มันก็เอาให้เศร้าได้เอาให้ตื่นเต้นก็ได้เอาให้อะไรก็ได้ แต่ถ้า จะว่ากันทั้งหมดมันคือตลสตลหอ มันไม่ใช่ครส มันจะดีหน่อยถ้าหากว่าดีหน่อยแต่ก็เป็นตลสตลหอที่เป็นภายนอกไม่ใช่ภายในก็ เคลื่อนที่เห็นไหมไปเที่ยวดูหนังฟันเพลน ไปหาอะไรก็ตามเนี่ยก็คือจากภายนอกเข้าสู่ภายในเก็ตอย่างเจือน แต่มันเป็นคอรสอนบอลทอนโดยเฉพาะคำว่า move on ตลสตลห99.99 ปูเซงไม่ว่าจะเป็นระดับยอดพีระมิดกลางพีระมิดใต้พีระมิด หรือเท่ากับพีระมิดจะบอกว่า move on ผลบอกเลยว่าเจื้อนมีโอกาสเข้าใจว่า ถ้าเจื้อนฟังดีๆหรือว่าไปคอรสอดีๆมันไม่ได้ move on หรอก อันนั้นมันเขาตลสตลหอมัน move off มัน offline ถามว่ามันมีความไวเท่ากับเท่าไหร่ถ้าเป็นวิทเยมีความไวเท่ากับประแส ถ้าหากว่าเป็นธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาก็มีความไวเท่ากับฟ้าผ่า หรือไฟเฟ นั่นแหละครับคือความเร็วเท่ากับการบันทึกของ คอรสอนบอลทอน นึกออกไหมครับมาริคุตถ้าเป็นจุดที่คอมพิวเตอร์ก็ overclock เลยครับ overclock clock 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 ทีนี้ไอตัว heat มันต้องลดใช่ไหมนั่นแหละครับแจ่วฮ้อนคอรสอ ไอ overclock นั่นแหละครับมันมีความไวเท่ากับ หนีอะไรครับให้มันเร็วจีอ่ะเขาเรียกหนีเวลา ให้เข้าใกล้ถ้าเกิดความเร็วเท่ากับศูนย์ก็เข้าเท่ากับกระแสแล้วก็เหนือแสง ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องประดิษฐ์น้ำมันทั้งทางตรงและทางอ้อนโลกใบนี้จะได้น่าอยู่หรือไม่